สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นเหมือนตุ่มหรือเปล่าคะ ตื่นเช้ามารู้สึกไม่สดใส ตื่นเช้ามายังรู้สึกว่ามันยังตื้อๆอึนๆอยู่ในหัวของเราอยู่ตลอดนะคะ นี่แหละค่ะ คือเรื่องของความเครียดที่เราสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัวบางครั้ง ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะมีการหลับไป ถ้าเราสามารถผ่อนคลายสบายๆได้ มันก็จะไม่มีการสะสมของความเครียด แต่ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคน เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันผ่อนคลายได้ตลอดทั้งวัน มีเทคนิคดีๆ ที่จะมาบอกเพื่อนๆทุกคนว่า เมื่อเราเครียดแล้ว เราควรจะต้องทำยังไง ข้อที่ 1 ลองพูดคุยกับคนที่เราไว้วางใจ เขาอาจจะรับฟังเรื่องราวของเราได้ และมันจะทำให้ความเครียดของเราที่เราสะสมอยู่ มันลดน้อยลง ข้อที่ 2 ลองฝึกสงบใจทำสมาธิทำใจของเราให้สงบ ก่อนที่เราจะล้มตัวลงนอนทำจิตใจทำสมาธิให้ผ่อนคลายลง มันจะทำให้ความเครียดที่มันสะสมอยู่ที่ในสมองของเรา ในร่างกายของเราลดลงได้นะคะ ข้อที่ 3 ออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย เล่นโยคะก็ได้จ็อกกิ้งก็ได้ ปั่นจักรยานก็ได้นะคะ หรือว่าจะแอโรบิกหรือวิธีไหนก็แล้วแต่ที่ทำให้เหงื่อของเราอะค่ะได้ออกไปจากร่างกาย เหงื่อก็จะสามารถช่วยขับในเรื่องของสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยออกไปได้ การออกกำลังกายจะช่วยให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ สามารถที่จะผ่อนคลายและคลายความเครียดลงได้ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ หรือหาตัวช่วยเป็นอาหารเสริมดีๆ ที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง อาหารเสริมที่ตุ่มว่านะคะ อันนี้เป็นของบริษัท UnileverLife ที่ตุ่มทำธุรกิจอยู่นะคะ น้ำมันปลา น้ำมันปลาจะช่วยลดในเรื่องของความเครียด จะช่วยทำให้สมองของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ เพราะในน้ำมันปลามีกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายอยู่สูง โดยเฉพาะโอเมก้า 3 ซึ่งอุดมไปด้วยกรดไขมัน EPA และ DHA ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดความเครียด และสามารถสกัดได้จากปลาทะเลเท่านั้น เชิญชวนให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ได้ใช้อาหารเสริมอย่างเช่นน้ำมันปลาในซองนี้นะคะ ช่วยเพื่อนๆทานวันละแค่ 2 เม็ดเท่านั้น จะช่วยทำให้สมอง หัวใจและก็หลอดเลือดของเราแข็งแรงนะคะ อยู่กับเราไปได้นานๆ